โย่ เราก็มาแคะขี้หูกัน นี่อันนี้จะออกวันไหนดีนะ พรุ่งนี้ดีกว่าไหม เอ๊ะเดือนนี้มันเดือนอะไรเดือนสิงหานี่เนาะ วันนี้วันที่8วันนี้เป็นคนที่2แล้วที่มาแคะหู แต่ขี้หูมีนิดเดียว เป็นผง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  เกาก่อนเกาก่อน พอเกาเบื่อแล้วเราก็ มาใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้แซะ แซะ โอ๊ยทำไมมันเหนียวเงี้ย แซะอ่ะ เหนียวมากเลยครับ ออกไม่ได้ก็ต้องใช้วิธี คีบแล้วดึง คีบแล้วดึง นี่ไงนี่ไง ก็ดูว่าด้านในยังมีอีกไหม ไหนดูซิด้านในยังมีอีก ไหม ดูเหมือนตรงนี้มีอีกนิดนึง เราก็ค่อยๆแซะ ค่อยๆแซะ แซะแล้วก็งัดไปเรื่อยๆ เอาออกแล้วออกแล้ว อ๋อเครื่องมือนี่ก็หยิบลำบากยิ่งโมโห เย่ เห็นขี้หูกันไหมตรงนี้ก็เอาออกมา ขี้หูขี้หู นี่ไงนี่ไง
อืม
ชอบไหมชอบกินไหม
อืม
โย่เรามาล้างหูกัน เรามาล้างหูกัน ใส่น้ำยาเข้าไปแล้ว เราก็จะเอาตัวนี้มาเกาเกาเกาก่อน เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะครับเราค่อยๆเกา เกา เกาให้น้องๆขี้หูเนี่ยละลาย เป็นของเหลวแล้วเราค่อยๆเอาสำลีไปพันออก ดูอย่างนี้ถ้าจะสบาย ถ้าจะสบาย ใช่ไหมเห็นไหมเห็น อ๋อตรงนี้อ๋อตรงนี้โอเคโอเคโอเค ตรงนี้มีอะไรเนี่ยว่าอะไรกึกกึกเนี่ย หรือว่าขี้หูแข็ง ไม่มีเอ้ามีอะไรเศษผม ตรงนี้มีอะไรตรงนี้ไม่มีแล้ว ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะใช้สำลีไปปั่น สำลีก็จะแทนหน้าที่แทนแกนซักผ้า น้ำยาละลายขี้หูก็เหมือนน้ำยาซักผ้า ส่วนผ้าที่เราจะซักจริงๆไม่มี มีแต่ผนังหูที่เราจะเอาคราบไขมันออกให้หมด เพราะอยู่ในหูเนี่ยคราบไขมันพวกนี้ได้เรียกขี้หูเฉยอะ ไปอยู่ส่วนต่างๆก็เรียกไม่เหมือนกันเว้ยเนาะ ไขมันแท้ๆไขมันแบบเดียวกันอยู่ต่างที่ต่าง มันก็เรียกไม่เหมือนกันไม่ต้องอะไรอะ ขนบนผิวหนังบนร่างกายเราอยู่ที่หัวเรียกผมอยู่ที่คิ้วเรียกขนคิ้ว อยู่ที่เปลือกตาจะเรียกขนตาอยู่ที่นั่น เรียกขนจมูกอะไรแหละๆตัวเองคิดไม่ซื่อใช่ไหม
อือฮึ
คิดไม่ซื่อกันใช่ไหม ผู้ชมทางบ้านก็คิดไม่ซื่อกันใช่ไหม ใครโกหกใครโกหก ขอให้รวยขอให้รวย <laughs> โอ้ต้องมีคนโกหกเต็มแน่ๆเลยอย่างเนี้ย เพราะว่าขอให้รวยไปแล้ว ดูสิ ไหนดูสิ อยู่นิ่งนะจะปั่นไม่ นี่แกเอียงมานี่แกแบบเสียวหรือไงเนี่ย แกไม่เอียงไปตรงโน้น มาเอียงสู้ทำไมเนี่ยฮะ แกไม่รู้ตัวใช่ไหม
อือฮึครับ
นึกว่าจะแน่แกก็เสียวเหมือนกันใช่ไหม ไอ้ ตรงนี้มีอะไรวะ ใช่ใช่ใช่โอ้ยกล้องก็บิดไปบิดมาอยู่เนี่ย บิดตามหูแกไม่ไหวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปข้างนู้นกันเอ้ย มาต่อกันครับ เราจะมาปั่นหูต่อ เราก็เสียบสำลีไปให้ถึงดวงจันทร์เวอร์ไปไปถึงฝันฝัน เวอร์ไปฝั่งฝันแหมพูดก็ไม่ซัด ก็ตอนนี้ปลายสำลีอยู่ขอบแก้วหู เราจะปั่นเบาๆนะคะเพราะว่ายังมีความชื้น ของน้ำยาอยู่ เราต้องค่อยๆปั่นปั่นเบาๆปั่นเบาๆเอ๊ะมันเพลินตรงไหนเนี่ยผมอยากรู้จังเลยอ่ะ คนทำไมถึงชอบดูแคะหู ปั่นหูกันเนี่ยอยากรู้อยากรู้ บางคนก็ชอบดูตอนแค่ขี้หู บางคนก็ชอบดูตอนปั่นหู ก็เลยไม่รู้จะเลือกเอาใจใครถูก ผลปรากฏว่าเวลาถ่ายคลิปก็เลยต้องนานนาน นานเป็น 2-3 วันเวอร์ไปเวอร์ไป ป่ะ ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสำลีก่อน โยมาต่อกัน ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือคนในหู ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว โอ้ยลมมาแรงๆนี่ต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่เมื่อกี้นี่แหละ ลมแรงอยากไปเล่นว่าวมากมากเลยฉันอยากจะไปเล่นว่าวใจฉันจดจ่อไปอยู่ข้างนอกไปแล้ว มูเตลูอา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  แม่ชอบมากเลยวงพิกซี่ร้องเพลงไม่เป็นสักเป็นเลย ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว เธออ่ะร้องไม่เป็นอยู่ดีอ่ะ ร้องไอ้นี่ก็พอจะเป็นนะอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันมาขอลองอ้อนวอนเธออย่าไป ทิ้งตัวลงคุกเข่ากราบการ ไม่ใช่สิกอดขาเธอเอาไว้ ยกมือพนมกราบการเธออย่าไป มันคงไม่มีประโยชน์ ถ้าคนมันหมดใจ แต่ถ้าเธอตัวเอง แต่ถ้าเธอจะมันว่าอะไรแต่ถ้าตัวเธอยังรักใช่ไหมจำเนื้อเพลงไม่ได้แต่ถ้าตัวเธอยังรักกันอยู่ อะไรอีกไม่รู้แล้วก็ ถ้าอดีตของเรายังคงมีความหมาย ได้โปรดจะจากฉันไป ได้โปรดจะทำร้ายฉันอีกเลย ท่อนนี้ลำบากสุด หากว่าเธอยังรักกัน ยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีเยื่อใยให้ฉันหน่อย อย่าปล่อยให้ใจน้อยคอยอยู่ล่ำไป หากว่าเธอยังดีไม่พอฉันขอทำดีกับเธอได้ไหม ได้โปรดจะทำร้ายกันอีกเลย มั่วครับมั่วจนจบเพลงได้ครับ ไปฝั่งนู้นกันดีกว่าฝั่งนี้ไม่มีอะไรละ โยเรามาข้างนี้กัน ข้างนี้ก็รูหูเล็กเป็นผู้ชายรูหูเล็ก แล้วก็ ดูแต่ตัวไม่ได้นะเนี่ย ดูผม เป็นขี้หูผงอะขี้หูแห้งๆก็แค่เขา ขัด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 ขูดมันออกมาเลย ไม่ต้องสงต้องแซะอะไรกันแล้ว แค่ดึงดึงเข้าดึงออก ดึงเข้าดึงออก ชักเข้าชักออกชักสั้นชักยาวเอ้า บังแสงอีก มือผมล่ะครับไปบังแสง จะบังมุมกล้องไหมไม่บังไม่บัง มันว่าไม่บังแล้วก็ไม่บัง ไม่บังมุมกล้องเราก็แค่ต่อ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีมีแต่ขี้หูอีเนี่ย ขี้หูผงเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะ ท่านผู้ชมครับ แสดงว่าข้างนี้เจ้าของเขาแค่ถนัดนะครับ เขาก็เลยแบบ มีขี้หูไม่เยอะมีแต่ขี้หูผงครับ ส่วนข้างนู้นก็แคะไม่ถนัดมันก็เลยมีขี้หูเหลือให้เราได้แคะบ้าง แต่อย่างน้อยเราก็เอาขี้หูผงออกมาให้เขาโชว์เป็นผลงานได้นะครับ โอ้โห นึกถึงสายันสัญญาเวลาอ้อเพลงเลย สายันสัญญาเวลาออกมาหน้าเวที กับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน ช่วงสายันก็จะพูดยืดยาวไปอีกสัก5 นาทีสุดท้ายก็จะตะโกนว่า รักสายันน้อยๆแต่ขอให้รักสายันนานๆแล้วก็ส่ายหัวดอกแดกดอกแดกก้มลงกราบผู้ชม โอ้โหทั้งหนวดทั้งเข่าแพะที่อยู่ตรงคาง กระพือผับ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  ไม่ใช่เสียวหรือว่าหนาวนะครับลมมันพัด ปะไม่มีอะไรละ เนี่ยดูสิขี้หูเต็มเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราเขี่ยออกเอะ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  เอาเดี๋ยวก่อนเขี่ยขี้หูออกให้ดูก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อย เอาผ้ามาเช็ดเช็ดเช็ดไม่ใช่สิเอาน้ำยามาล้างล้างล้างอ่ะ รวบรัดตัดตอน มาต่อกันครับท่านผู้ชม เราหยอดน้ำยาไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เอาไอ้นี่มาเขี่ยครับ ท่านผู้ชมมดมาเกาะแขนเราครับ ท่านผู้ชมดูสิครับเห็นมดไหมครับ เอ้าเห็นไหมวะ เนี่ยเอ้ามันมองไม่เห็นอะมดอะ มันเกาะแขนอะ อุ้ยหงุดหงิด หงุดหงิดเลยอะท่านผู้ชมมดมาเกาะแขน มดมาเกาะแขนเสื้อ ไม่อยากให้เห็นมากเลยว่าตอนเนี้ย ผม ชอบใส่เสื้อเขียวแล้วกางเกงขากล้วย เกงขากล้วยนี่แบบสบายไม่ร้อนอ่ะ เมื่อก่อนชอบใส่กางเกงยีน เกงยีนลีวายแต่ตอนหลังไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันร้อนมันร้อน จะถอดจะฉี่จะขี้ก็ไม่สบาย มันไม่ทำทรงขาก็บอกมาทำทรงขามีธุระกันไปหมดเลยอะขารีบอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้จะรีบกันไปถึงไหน แล้วขาเราก็ไม่ใช่เรียวยาวสวยเหมือนพวกดาราซะหน่อย โอ้ยเห็นแล้วแบบก็เลยไม่ได้ซื้อมาใส่ละ ตอนนี้ก็เลยมาใส่กางเกงขาก้อย กางเกงหม้อห้อม เกงห่อมหม้อ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะใช้สำลีปั่นกันแล้ว ไม่น่ามีอะไรกันแล้ว เซเดเด เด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  เป็นไงเป็นไงเป็นไง ใจคอฉันจะอยู่ที่ไหนกันนะ ฉันจะมาทำอะไรกันนี่ ใช่ไหม เหมือนเพลงฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันก็ไม่รู้ มาเราอ๋อได้แล้ว ใช่ไหมเห็นแก้วหูไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นแก้วหูไหมเห็นแก้วหูไกลๆไหม นู้นอะไกลๆว่ะในกล้องไม่เห็นว่ะ ความสว่างไม่พอ ใครช่วยบอกหน่อยเถอะเปิดแฟลชซัมซุงในตัวกล้องเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ปวดหัวกับมันมากเลยเนี่ย ใช่เราต้องพูดว่าเปิดไฟฉายในกล้องเราจะถ่ายวิดีโอไม่ใช่เปิดแฟลช เฮ้ยนอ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  เอ๊ะหรือว่ามันต้องเพิ่มเป็นโหมดกลางคืนเหมือนกันเนี่ยนะ ทำยังไงกันปั่นหูเล่นกันไปก่อนอ๋อ คลิปนี้ก็ยังไม่ได้ทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีความสุขความเจริญกันเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยกันทั้งครอบครัว อายุยืนยาวจะให้เป็นหมื่นหมื่นปีแบบฮ่องเต้เลยดีไหมเนี่ยฮ่องเต้ก็ไม่มีฮ่องเต้คนไหนอยู่เกิน100 ปีสักคนน่ะตายหาหมด ราชวงศ์ไหนก็ฮ่องเต้นี่ก็ไม่เกิน300 ปีก็ล่มสลายหมด มันก็อย่างว่านะเขาสืบ เชื้อสายกันอยู่ในชนในเผ่าเขาเองอ่ะ เขาก็เลยง่อยเปี้ยเสียขาไปกันหมด ฉันจะทำยังไง อ๋อมีอยู่คลิปหนึ่งว่ะถามว่าตอนที่จะเอาสำลีมาม้วนม้วนม้วนทำยังไงมาเดี๋ยวจะทำให้ดู ขั้นแรกเลยนะครับท่านก็เตรียมสำลีมาก่อนเลยครับ สำลีที่เราใช้เราก็จะทำเป็นทรงนี้ครับ ทำเป็นยาวๆอ๋อเส้นผมไปติดสำลีได้ยังไงเนี่ย ทำเป็นยาวๆอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จับมาแล้วเราก็จับเอานิ้วโป้งนิ้วชี้บีบแล้วก็หมุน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  หมุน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 แล้วก็โหลดยาวเฟ้ยเลยมัน ยาวมาก แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยครับ เราก็ค่อยๆเสียบเข้าไปในหู เสียบไปช้าๆเข้าไปช้าๆมันอยู่ข้างใน เห็นเศษขี้หูไหม เอาออกมาก่อน นี่ไงเศษขี้หูเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมสีเหลืองๆเนี่ย เดี๋ยวมาเคาะออกนะ เคาะเศษขี้หูออกไปแล้ว เราก็มาแย่อีก ตอนนี้เราก็เข้าไปถึงแก้วหูเลย เห็นแก้วหูไหมเนี่ยอะมุมผมตรงนี้เห็นตรงเนี้ยกล้องเห็นไหมเนี่ย เห็นนิดนึงอะมั้งอะเอาเข้าไปเอาเข้าไป โอ้ใช่ใช่แล้ว อย่างเงี้ยจะได้สนุกสนุกมันมันเพลินเพลิน เริ่มกันแล้ว เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ใช่ ปั่นไปแล้วถึงขอบแก้วหูเลย หลับตานึกภาพโอ้โห ฟินซาฟินซา ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย อยากสร้างรายได้ในติ๊กต็อกมากเลย เดี๋ยวเปลี่ยนสำลีก่อนดีกว่า ชีวิตนี้ยุ่งจริงๆเลยครับ ยุ่งกับอี สำลีไปสำลีเอาเข้าไปแล้ว สำลีไปสำลีไปถึงแก้วหูแล้วโอ้ย นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าสุดเสียงสัง ช้าๆปลายสำลีค่อยๆนวดขอบหู ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆทำ สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคน ไม่สนอะไร ไม่เคยรบกวนใจใคร แต่ก็ยังสบาย แม้ว่าเธอก็คงเข้าใจ เจ้าฉันจะอยู่หรือฉันจะไป อ่ะฉันน่ะมั่วอีกแล้ว สรุปนะครับ ผมมาร้องเพลงไม่เคยจบสักเพลงเลย ตั้งแต่เพลงสมัยก่อนโน้นยันสมัยเนี้ย ร้องคาราโอเกะก็ยังผิดคีย์ ไปละบ๊ายบายมีความสุขความเจริญกันครับอย่าลืมนะครับ คนเก่งทำงานเลี้ยงตัวเองได้ คนโง่คือคนที่หาความสุขไม่ได้ บ๊ายบาย